สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนวันนี้พามากินลาบปลาครับผม
กิน
ต้องกินสิกิน
กินสิ
อ่า
คำใหญ่ๆเลยเอ้า
มาดูขั้นตอนการทำเลยนะครับลาบปลาดุก ย่างเสร็จแล้วนะครับนี่ผมซื้อสำเร็จมามันก็ง่ายเนาะ ลาบให้ละเอียดนะครับ ลาบให้ละเอียดลาบเสร็จแล้วก็ใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับ วัตถุดิบที่เราเตรียมคือพริกลาบ หอมแดงเจียวครับ กระเทียมเจียว ผักแพรว ต้นหอมผักชี แล้วก็แตงกวา แล้วก็ถั่วฝักยาวครับผม ต่อไปก็ขั้นตอนการผสมครับใส่พริกลาบลงไปเลยนะครับ1ซอง ใส่ผงนัวลงไปนิดนึงนะครับเพื่อความอร่อย แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะครับผม จนกว่าพริกจะเข้ากับเนื้อปลา เคล้าเสร็จก็ใส่หอมแดงเจียวลงไป แล้วก็ใส่กระเทียมเจียวลงไปนะครับ ถ้าใครมีเวลาก็เจียวเองนะครับมันจะหอมกว่านี้อันนี้ผมซื้อสำเร็จรูปมา คลุกเคล้ากันอีกรอบนึง คลุกเคล้าเสร็จแล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีแล้วก็ผักแพรวลงไปนะครับ คลุกเคล้าอีกรอบนึงแล้วก็เป็นอันที่เสร็จเลย
เอา กิน
ต้องกินสิกิน
กินสิ
อ่า
คำใหญ่ๆเลยเอ้า
เพื่ออะไร
กินหลาย
กินดิ
มันไม่เผ็ดหรอก
ใส่พริกลาบเป็นถุงไม่เผ็ดได้ไง
อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ